มันตามแต่มันไม่กัด มันตามอย่างเดียวแต่มันไม่กัด โดน โดน น้ำเช้าครับนานะ โอ้โห สายสวยๆ กิ่งไม้เยอะ โอ้โห เรียบร้อย ปากฉีกไปแล้ว ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ไม่เป็นไร ช่างมัน มันพันกิ่งไม้ตรงนี้ ช่างมัน ช่างมัน ไม่เป็นไร แต้มแรก สุดยอด ตอนนี้เคล็ดขัดยอกหมดแล้วนะ ปวดหลังเหลือเกิน เดี๋ยว ไป วันนี้ เช้านี้ก็พอแค่นี้ว่ะ ตอนเย็นก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าทำงานเลิก 3 ทุ่ม ครับ ก็ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดหัวใจ กดแชร์ กดรีโพสต์ให้ผมด้วยนะครับ ครับ แล้วผมจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมทำคลิปแจ้งนะครับ ขอบ